สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ วันนี้ก็พานั่งซูบารุอีกแล้ว FC นั่งไปไหนไป นั่งพาไปเที่ยวนะ นั่งซูบารุอีกแล้วนะคะ FC โอ้ พาไปเที่ยวเดี๋ยว จะพาไปเดอะแจ๊สนะคะ FC มาถึงตลาดแล้วเนี่ย ถึงตลาดแล้ว ข้างหน้านี้ข้างๆนี่เป็นตลาดวังหินนะคะ FC นะคะ ตลอดสาย10 บาทนะคะ จะไปถึงไหนถึง นั่งจนแบบสุดสายก็10 บาท กลับมาก็10 บาทนะคะ FC ถ้าเรามีอันนี้คือตลาดที่ยายชอบมาเดินนะคะ มันใกล้บ้านนะคะนิดเดียวค่ะ ถ้าไปตรงนี้ก็จะไปศาลเจ้าแม่กวนอิมซอย30นะคะ แต่วันนี้ยังไม่ไปนะคะ ที่เมื่อวานมาซื้อทุเรียนนะคะ วันนี้ก็นั่งรถเป็นชิม นั่งรถจะไป เดอะแจ๊สนะคะ FC ทุเรียน30นะคะ นี่ทุเรียนที่เรากินเมื่อวานนี้นี่นี่นี่ร้านทุเรียนมั่งมีนะคะ นี่ก็ซอย30เหมือนกัน นั่นน่ะศาลแม่กวนอิมนะคะ ข้างหลังนี่ก็เป็นร้านของหวานนะคะ มีทุกอย่างอ่ะเป็น10 10 20 30อย่าง มากมายนะคะ ชื่อร้านอะไร ร้านนี้ยายยังไม่เคยมากินนะคะ ร้านนี้ยังไม่เคยมากิน แต่ร้านข้างหน้ายายเคยมากินบ่อยร้านแม่อะไรนั่นนะแม่มิ้มอะไรนั่นแหละยายมาบ่อยแต่ร้านนี้ไม่เคยมานะคะ เดี๋ยววันหลังจะพามานั่งกินร้านไม่กินมั่งนะคะ แต่นี้ ถนนเส้นนี้นะคะ ร้านอาหารจะเยอะมากนะคะจนสุดซอยสุดถนนเลยนะคะ สองฝั่งทางเลยนะคะ ร้านอาหารเยอะมาก ไม่ต้องกลัวอดเลยนะคะ เพราะว่าร้านอาหารเยอะ ลมเย็นดีค่ะ อากาศ
ต้องมาตอนเย็นตอนเย็นร้านอาหาร
ร้านหมูกระทะก็เยอะนะเส้นนี้นะคะ FC นะคะ ที่นี่ทันสมัยร้านอาหารเยอะมาก เดินเข้าซอยไหนก็มีร้านอาหารหมด สองฝั่งทาง ขอให้แต่มีเงินเดินไปตรงไหนก็เจอแต่ร้านอาหาร เยอะมากเลยนะคะ
เนี่ยร้านไอ้นี่ก็หมูกระทะย่างเนย
ใช่ อันนี้เนยย่าง
แล้วก็เดี๋ยวมีตีน้อยอีก
ใช่ ตีน้อยก็รู้สึกว่าเขาจะเปิดเที่ยงนะ
เนี่ย
ตีน้อยเปิดเที่ยงนะคะ FC ตีน้อยรู้สึกว่ามีหลายสาขาตรงบึงกลุ่มก็มี เนี่ยตีน้อยนะคะ เปิดเที่ยง ปิ้งย่างนะคะตีน้อย แล้วก็ตรงนู้นก็ บึงกลุ่มก็มีสาขาตรงตีน้อยนะคะ FC ตีน้อยเดี๋ยวยายจะเปิดให้ดูนะคะ FC คนจะเยอะมาก เปิดเที่ยง เขาจะมีหลายสาขา นี่ไงเขาเปิดเที่ยง อันนี้มันบ่ายโมงคนนั่งแล้วนะคะ เป็นบุฟเฟ่ ตีน้อยนะคะ มีหลายสาขาตรงบึงกลุ่มก็มีนะคะ อันนี้วัง ไม่ต้องกลัวอด เดินมาแถวนี้มีอาหารกินสองฝั่งตลอดทาง ตรงนี้จะมี เปิดเที่ยงถึง5 ทุ่ม เปิดเที่ยงถึง5 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ถือว่าดึกแล้วเนาะ ตอนนี้เราจะพาไปดูแจก
เนี่ยถึงตี 5
ตรงนู้นก็แม็กแวลูนะคะ แม็กแวลู ไม่ต้องกลัวอดนะคะ FC ร้านอาหารมีตลอดทางเลย เยอะมาก ร้านซักรีด ร้านซักรีดทันสมัยมาก มีทั้งอบแห้งมีทั้งอะไรทุกอย่าง เดี๋ยวจะพาไปกินขนมหวานตรงนั้นล่ะ คุณยายบอกว่าร้านอาหารเยอะ อันนี้ก็ร้านอาหาร ร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้ร้านเฝอ ร้านเฝอ FC เฝอ ร้านเฝอ มันคล้ายๆของเวียดนามนะ เส้นมันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวว่าร้านเฝอ มันเป็นกระปิ้งย่าง มีปิ้งย่าง ลงแล้ว FC นี่นะคะ เราก็ลงจากรถกับคุณยาย นี่นะคะ เราก็มาถึง เดอะแจ๊สแล้วยายจะมาเดอะแจ๊สนะคะ FC เดอะแจ๊สก็อยู่ข้างหน้า เดอะแจ๊สมีงานนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินเดอะแจ๊ส มีเย็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เดอะแจ๊สจ้า อยากกินขนมหวานเลยจะพาไปกิน จะกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไร โอ้เขามีขายอาหารด้วย อ๋อเขามีออกบูธด้วยนะคะ FC ว่ามีร้านส้มตำด้วยนะคะ มีร้านส้มตำด้วย อ๋อมีส้มตำ มีร้านส้มตำน่ากินเลยนะคะ อ๋อเขากำลังทำเวทีเหรอ กำลังทำเวทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งานเริ่มเมื่อไหร่คะ
งานเริ่มจากวันนี้ค่ะ แต่ว่าวันฮาโลวีนจริงวันที่31มีงาน
อ๋อวันฮาโลวีนจริงๆ
อันนี้พี่ก็สแกนตัวนี้ได้สแกนตัวนี้นะคะได้หน้ากาก
ได้ฟรีนะคะ
นี่ไง ฮาโลวีนวันที่31นะคะ FC นี่ วันที่31ใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
วันที่31ใช่ไหมฮาโลวีน
ได้
อ๋อแต่วันนี้เตรียมงาน
วันนี้เปิดงาน
เปิดงาน
วันแรก
วันแรกนี่นะคะฮาโลวีน
ลูกค้าสมัคร J Point ตัวนี้ค่ะ
เหรอคะ
เป็น member ของห้างลูกค้าสะสมแต้มสะสม point ไว้ร่วมรายการกับห้างแจ๊สแจ๊สได้นะคะเอามาเป็นส่วนลดของร้านอาหารที่ร่วมรายการกับเราอ่ะ
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ นี่นะคะ FC ฮาโลวีนมีวันที่31แต่ตอนนี้กำลังตั้งเวทีเปิดงานวันนี้วันแรกนะคะ ผีตาโขนก็อยู่บนต้นไม้นะคะ FC นี่ เริ่มงานวันนี้วันแรก แต่งานจริงๆวันที่31นะคะ FC วันที่31เนาะ ผีตาโขนนะคะ FC โอ้ยไม่ใช่ฮาโลวีนไม่ใช่ผีตาโขนยายพูดผิด <laughs> วันฮาโลวีนวันที่30ยายพูดผิดนะคะ ไม่ใช่ผีตาโขนนะฮาโลวีนนะคะ พูดผิดไปขอโทษด้วยเด้อ